แต่อาจารย์เล่เนี่ยตอนนั้นที่มาทักเนี่ยไม่รู้จักเลยเขาเดินมา
ครับ
สวัสดีครับพี่ท๊อฟฟี่ครับโอ้โห เต็มเลยนะครับอะไรว่าเต็มเลย มีพ่อแก่นะครับที่ผมเห็นนะครับเป็นปู่ฤาษีมีพระพิฆเนศนะครับทำไมมีเทพจีนคุ้มครองดูแลล่ะครับอะไรเงี้ย
ครับ
เคสมานั่งปึ้งเขาใส่กางเกงขายาวมานะเคสอยู่ๆเคสเปิดขาให้ดูเนี่ยค่ะ
ครับ
โอ้โหขาเน่าหมดเลยเงี้ย
โอ้
เฮ้ยจะรู้ได้ไงวะ
พี่ทำรายการแบบนี้พี่เคยเจอผีไหมพี่ ครับ
คือถ้าสมมติเราปิดบ้านปิดทึบเนี่ยมันแล้วไม่มีคนอยู่เนี่ยมันน่ากลัว
ครับ
พี่ก็เปิดม่านเอาไว้น้องไปรดน้ำต้นไม้ฟึบหันเข้าไปเจอน้องคนนี้ยืนอยู่ในบ้านแล้วยืน จากคนที่นั่งคุยกับเราเป็นมนุษย์เนี่ย
ครับ
กูไม่ยอมกูไม่ให้ไม่ต้องไปช่วยมัน